สวัสดีครับ ตอนเช้านี้เราอยู่ที่ อ่าอยู่ที่อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ที่วิวดีแลนด์นะครับ อยู่ที่วิวดีแลนด์ อำเภอ เอ่อหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาร่วมวิ่ง มินิมาราธอน ครั้งที่หนึ่งนะครับ
รถนำขบวนรถปิดท้ายขบวน
อันนี้ก็จะเป็น จุดปล่อยตัวนะครับสตาร์ทนะครับ ก็เชิญพวกเราได้เข้ามาร่วมวิ่งออกกำลังกาย ที เค มินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัด
ไม่ต้องรีบผมไม่ต้องรีบสบายสบาย
อุดรธานีครับอ่าครับไปวิ่งด้วยกันนะครับผมเช้านี้ครับ อ่าดูนะครับ ตรงนี้ก็คือที่
อำเภอหนองบัวซอนะครับผมนี่ครับพี่โอครับผม
วิวดีแลนด์นะครับวิวดีแลนด์ วิวดีแลนด์ วิวดีแลนด์รีสอร์ท อุดรธานีนะครับ ที่อำเภอหนองวัวซอนะครับ ก็จะมีนักวิ่ง ก็มาร่วมออกกำลังกายกันตอนเช้านะครับ พร้อมที่จะวิ่งนะครับ มีระยะ ห้ากิโลเมตรและสิบกิโลเมตร วันนี้ผมลงในรุ่นห้า ใน ในรุ่นสิบกิโลเมตรนะครับมินิมาราธอนนะครับ เป็น ที เค มินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด สนามที่เราจะวิ่งนะครับ จะวิ่งเส้นทางเส้นนี้นะครับนี่เขาคือนักวิ่งนะครับ ที่ ออกตัวมาแต่งตัวมาแต่เช้านะครับ พร้อมที่จะ ลงสนามออกกำลังกายนะครับ เป็นการแข่งขันบ้างนะครับ ก็นักวิ่งก็มาจาก ทั่วประเทศนะครับ มีหลายที่นะครับ วันนี้ตอนคืนนี้ตอนเช้านี้ ประมาณตีหนึ่งตีสองก็มีฝนตกนะครับ ก็อากาศก็ ร่มรื่น สดชื่นแจ่มใสดีนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ พร้อมที่จะปล่อยตัวนักวิ่งนะครับ ก็ก็มาวิ่งด้วยกันนะครับคนนะเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ของนักวิ่ง ที เค ยิมนะครับ ที่ วิวดีแลนด์นะครับวิวดีแลนด์ อำเภอหนองวัวซอจังหวัด อุดรธานีนะครับนะ อาจจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับนะ นะครับนักวิ่งก็ มาเช่าพักที่นี่นะครับ
เตอร์รันนะผม
บรรยากาศสนามวิ่ง ที เค มินิมาราธอนนะครับสองพันยี่สิบสี่
แต่ลง
ที่ บิวดีแลนด์รีสอร์ทนะครับบิวดีแลนด์รีสอร์ทอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้เป็นนักวิ่งแฟนซีนะครับนักวิ่งแฟนซีนะครับ ตรงนี้คือจุดปล่อยตัวนะครับ เป็นเวทีจุดปล่อยตัว finish start นะครับ วันนี้ผมลงระยะ สิบ กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้บรรยากาศนะครับ เสียงก็จะมีเสียงเพลงดังคลื่นๆนะครับ นะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ ด้านใน เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ บรรยากาศดีตอนเช้าๆนี่มีฝนตกนะครับก็เลยทำให้มีเมฆหมอกมีอากาศที่เย็นสบายนะครับ ตรงนี้คือด้านนอกนะครับด้านนอกนะครับ เดินนะครับ นักวิ่งก็หลายหน้าหลายตานะครับ ก็มาจาก ทั่วสารทิศนะครับ ก็เป็นนักวิ่งสายเที่ยวนะครับสายเที่ยวท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพนะครับ ก็พักผ่อนไปท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับเป็นนักวิ่งส่วนมากก็จะเดินสายนะครับ นะครับพื้นที่บางเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นนักวิ่งเดินสายมาจากที่อื่นนะครับ ผมเองก็มาวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับไม่ได้รางวิ่งรางวัลอะไรนะครับเป็นการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยว นะครับขอเชิญเชิญชวนนะครับเชิญชวนตอนนี้ อันนี้เป็นสนามที่เราจะต้องวิ่งวันนี้นะครับ ก็มี เจ้าหน้าที่มีนักวิ่งนะครับชาวต่างชาติก็จะคนแถวๆนี้แหละครับมาร่วมวิ่งด้วยนะครับ เดินนะครับ ก็มาเช็คอินกันมาถ่ายรูปภาพกันนะครับ ด้านโน้นจะเห็นตรงเขาจะมีเมฆหมอกนะครับสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นไร่มันสำปะหลังเออ สวยงามดีนะครับ ที่จอดรถก็จะคับแคบนิดนึงนะครับ อ่า อ่านะครับ อ่าสิบกิโลเมตร
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนักวิ่งสิบกิโลเมตรนะครับผมทำการเช็คอินเข้าสู่จุดสตาร์ทนะครับผม
พร้อมปล่อยตัวแล้วนะครับผมก็จะร่วมวิ่งนะครับ ได้เวลาปล่อยตัวแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม
อ่าครับมาวิ่งด้วยกันครับสิบกิโลเมตร
ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็ความหนาแน่น แปดสิบแปด คนต่อตารางกิโลเมตร
ระยะสิบกิโลเมตรนะครับพร้อมปล่อยตัวนะครับ
อาชีพของชาวบ้านส่วนมากก็จะเป็นการเกษตรกรรม
ประธานก็กล่าวเปิดพิธี นะครับ
ผลผลิตทางการเกษตรก็จะมีข้าว
ท่านประธานเป็น ผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนนะครับมากล่าวเปิดต้อนรับนักวิ่ง
แต่รายได้หลักไม่ใช่จากข้าวทำเป็นประเพณีนะครับ
พร้อมที่จะปล่อยตัวในระยะมินิมาราธอนนะครับ
แล้วก็มียางพารามีปาล์มน้ำมัน มีมันสำปะหลัง มีอ้อยนะครับ แล้วก็ อำเภอหนองวัวซอของเรานั้นนะครับพื้นที่ถ้าเราเข้ามาจากทางสี่แยกไฟแดงทางด้านตะวันออกซ้ายซ้ายมือของเราทางด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นเทือกเขา
เป็นบรรยากาศก่อนปล่อยตัวในระยะมินิมาราธอนนะครับ ซี เค มินิมาราธอนนะครับครั้งที่หนึ่ง นะครับ
ทางด้านทิศตะวันตกก็เป็นเทือกเขา สุดท้ายก็เป็นเทือกเขาเพราะฉะนั้น
ที่วิวดีรีสอร์ท นะครับหนองวัวซอ
อำเภอหนองวัวซออยู่ภายใน ภูเขาลูกเกือกม้า
อุดรธานีนะครับ
นะครับ
พร้อมปล่อยตัวนะครับมินิมาราธอนนะครับ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับผมขออนุญาตนับเขาดาวถอยหลังพร้อมกันนะครับผม
พร้อมแล้วครับ
โอเคนะครับผม
นับถอยหลังนะครับ
เก้า แปด เจ
เจ็ด็
ด ห
หก
ก
ห้า
ห้า
สี
สี่ สาม สอง หนึ่ง go go go
อ่า
ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาในเช้าวัน้นี้นะครับผม
ตามไปนะครับโอ โอ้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  ไปตัวนะครับตำเมฆควันนะครับ โอ้ ออกไปแล้วครับ อ่าปล่อยตัวระยะสิบกิโลเมตรนะครับ นักวิ่งก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปเรื่อยๆนะครับ เห็นนะครับ ตอนเช้าเลย ปล่อยตัวแล้วก็มีทุกเพศทุกวัยนะครับ อ่าเราก็มาวิ่งด้วยกันนะครับทุกคน มาวิ่งด้วยกันครับทุกคนครับ อ่า ผมจะตามท้ายแล้วนะครับ ตามท้ายก็มีรถ นะครับรถพยาบาลตามหลังนะครับ ผมจะวิ่งปิดท้ายขบวนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เป็นคนสุดท้ายเลย นะครับตามหลังเพื่อนไปเรื่อยๆ นะ ถนนวิ่งก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา ก็เป็นป่าอ้อย นะครับป่าอ้อย นะครับ บรรยากาศสดชื่นดีนะครับ เห็นนะครับ บรรยากาศก็สดชื่นดี นักวิ่งก็วิ่งไป เรื่อยๆ ถ่ายรูปเซลฟี่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเราไม่รีบเรามาเอาสุขภาพ นะครับสุขภาพ นะ ส่วนนักวิ่งขาแรงแนวหน้าก็จะ นำหน้าไปแหละครับ ขาแรงที่ต้องการรางวัลที่หนึ่งสองสามตามลำดับ ก็จะ แนวหน้านะครับ ผมเองก็แนวหลังนะครับปิดท้ายขบวน คือตั้งแต่ โควิด สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ย ผมห่างสนามเลยครับ ฟิตไม่ได้เลย ก็เลยตามหลังไปก็แล้วกันนะครับ ไป เนินเนิน เนินยาว เนินสูงนิดหนึ่งนะครับก็จะ เมื่อยเมื่อยล้าๆนิดหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เราก็ต้องสู้นะ อันนี้คือเพื่อน เพื่อนร่วมวิ่งด้วยกันแถวสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้าย ผมก็หนึ่งในสองสุดท้ายแหละครับ บรรยากาศ บรรยากาศ ถนนวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็น ฟันรันใช่ไหมครับหรือไม่ใช่ โอ้มินิด้วยกันนะครับ ไปครับ พวกเราจะอยู่กลุ่มสุดท้ายนะครับ บรรยากาศดีๆครับ ร่มรื่นนะครับ เพื่อนเราก็สามสี่คนไปด้วยกันสุดท้ายนะครับ หวังว่าเราคงไม่ทิ้งกันนะครับ เส้นทางวิ่งวันนี้ก็จะไปกลับนะครับ ไปเส้นเดิมกลับเส้นเดิม นะครับ ขาแรงก็จะออกก่อนแล้วก็ ถึงกลับตัวมาก็จะวิ่งกลับมาทางนี้นะครับ พวกเราก็ขาลอยตามหลังไป นะฮะ ตากล้องก็คอยให้ ภาพบริการอยู่นะครับชัตเตอร์รัน ขอบคุณมากนะครับ โน่นครับบรรยากาศข้างหน้า สวยงามมากเลย เป็นไร่อ้อย เป็นไร่มะม่วงนะครับ อ้อยไร่มะม่วง หาปะ จุดให้บริการน้ำจุดที่หนึ่งนะครับ สองกิโลเมตรแรก ขอบคุณหลายนะครับเด้อให้น้ำเย็นๆครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อขอบคุณหลายครับ โอ้โห นะครับผม พี่เห็นบอกว่า เคยไปทำถนนที่ โพชัย โพนทองหนองพอกเดินทา ดอนตาลมุกดาหารนะครับ เคยเป็นเจ้าหน้าที่ทาง แขวงการทางของทางหลวงนะครับ ไปทำงานที่นั่น ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนะครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็ เข้าสู่สนามท่านว่าท่านท่านเคยป่วยมาก่อน ถึงขั้นวูบนะครับขั้นวูบ วูบปุ๊บคาถ้วยกาแฟ ก็เลยออกมาออกกำลังกาย นะครับ ก็ช่วยท่านได้นะท่านบอกอย่างนั้นนะครับ โอ้โอ้เอาสู้ๆนะครับให้แรงใจครับผม ขาแรงนะครับห้ากิโลเมตรฟันรันก็ไปแล้วนะครับ นายชายหนึ่งของฟันรัน ขาแรงแซงเราแล้วนะครับ พวกเราขาลอยตามหลังไปเรื่อยๆ เรามันขาลอย ขาแรงแซงหน้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ฟันรัน หนึ่งสองสามชายนะครับ นะฮะ ไปครับ ขอบคุณตากล้องนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฟันรัน กลับตัวมานะครับ ฟันรันกลับตัวมาแล้ว นะครับคุณพี่เขาก็เป็นฟันรันนะครับผมยาว สวยทีเดียวนะครับ หลายทีไม่ใช่ทีเดียวสวยหลายสวยหลายที คุณพี่ก็จะไปไถไปนานะครับ รถพ่วงข้าง นะครับเราไปด้วยกันนะครับ จะไปด้วยกัน นะฮะ ห้ากิโลเมตร จะกลับตัวตรงนี้นะครับ เป็นจุดกลับตัวห้ากิโลเมตรก็ สองจุดห้า ตรงนี้จุดกลับตัวเป็นจุด checkpoint ของห้ากิโลเมตรนะครับ เป็นหน่วยบริการนะครับ ประชาสัมพันธ์นักวิ่งนะครับของจาก ทีมงานผู้จัดนะครับ คอยวิ่งเช็ค นะครับ นักวิ่ง มาแล้วครับสิบกิโลเมตร คนแรกนะครับกลับตัวมาแล้วนะครับ นะครับแรกนะครับโอ้โหเก่งมากครับพี่ นะครับ คนแรกคนแรกกลับตัวมาแล้วนะครับ โอ้พระคุณเจ้าบิณฑบาตนะครับ คนที่สองนะครับกลับตัวมาแล้ว นะครับ สู้ๆครับกลับตัวมาแล้วครับมินิ สู้ครับสู้ครับผมโอ้เก่งมากเลยครับผม มินิกลับตัวมาแล้วนะครับ หลายท่านเลยนะครับ ผมก็จะเก็บภาพไปฝากทุกท่านนะครับ เก็บภาพเพื่อนๆไปฝากนะครับผม มาแล้วนะครับ อันนี้ ไปครับไปครับเยี่ยมมากเลยครับ โอ้โห หุ่นดีมากเลย หุ่นดีมากเลย ไปครับไป ครับผม ขอบคุณมากครับ อ่ะมาแล้วครับ มาแล้วครับขาแรงมาแล้ว โอ้โหแฟนคลับเองนะครับเนี่ยเยี่ยมมากเลยครับ จากอุดร นะครับ แกร่งมากครับแกร่งมากครับโอ้เยี่ยมเลยครับ โอเคชาติต่างชาตินะครับ ชาติต่างชาติโอเวอร์ซี ก็มารวมด้วยนะครับ สู้ครับสู้ครับเก่งมากครับผม ครับผมเก่งมากครับเก็บภาพไปฝากนะครับ สู้ครับ เต็มที่ครับผม ดีใจด้วยครับเก่งมากเลย สู้ครับ เก่งมากครับเก่งมากครับผม ครับผมเก็บภาพไปฝากครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับผม โอ้หญิงแรกหญิงแรก ครับผมสู้ครับ ปรับตัวมาหลายแล้วเหรอมินิเฮา ครับผมสู้ครับผม สู้ครับผม เก่งมากครับผมเก่งมากครับชมเชยชมเชย ชมเชยชมเชย เก่งมากครับผม อ่า เก่งมากครับผม น่าจะเป็นสองหญิงนะครับ เยี่ยมมากครับผมเยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับผม นะครับ มินิก็กลับตัวมาไล่แล้ว ครับผม
สู้ๆครับเก่งมากครับผม โอ้หญิงสามสี่ ท่าน เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับผม ครับผม เก็บภาพมาฝาก เก่งมากครับ เรื่อยๆครับเก่งมากครับผมจำเซยจำเซย หยุด มาผมรับน้ำไป จิบไปวิ่งไป หญิงครับหญิงห้าหก หรือหกจำไม่ได้ จุดรับน้ำนะครับ โอ้ยเมื่อย ขอบคุณนะครับน้ำเย็น โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อยครับเมื่อยเมื่อย ขอบคุณหลายนะครับเด้อ ครับ <coughs> ก็ ทยอย บอกเอากันทีละคนสองคนนะครับ แล้วก็จะตามหลังไปเรื่อยๆ โอ้โหเยี่ยมมากครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เยี่ยมมากครับ ครับผมเยี่ยมมากครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณผมคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ผมเหนื่อยพูดไม่ออกเลยครับผมดีด้วยครับ ไปเรื่อยครับผมเก่งมากครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หญิงแกร่งหญิงแกร่งมาแล้วหญิงแกร่ง ทุกสนามเลยแกร่งมากเลยครับแฟนซี ติดปีกด้วย ตามติดๆนะครับหญิงแกร่งคู่นี้ <laughs> โอเคครับ ส้มเซยส้มเซยครับผม เป็นคู่คู่ครับผม ครับผมคุณครับผมคุณครับสู้ๆครับผม <laughs> อ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าไปครับไป เก็บภาพข้างทางไปฝากนะครับเด้อ สู้ๆครับผมโอเคครับ เพื่อนวิ่งเจอกันประจำนะครับ อ่ะ ครับผม เก่งมากครับ เดี๋ยวตาจะปิดขบวนให้ คนสุดท้ายให้ ครับผมขอบคุณครับ สู้ๆครับเก็บภาพมาฝาก ครับผมสู้ๆครับ เก่งมากเลย มีแต่คนเก่งมาแล้วครับ ครับของแท้ของแท้ ของแท้ครับของแท้ครับผมโอ้เก่งมากเลยครับ อ่าของแท้มาเรื่อยๆแล้วครับ อ่าหญิงแกร่งของแท้ ให้กำลังใจด้วยสเปรย์นะครับ ขอบคุณนะครับตาหลานสู้ๆครับผม โอเคนะครับโอ้โหน่ารักมากเลยคู่นี้ โอเคคู่นี้น่ารักมากเลยครับ ของแท้ของแท้ครับของแท้คนเก่งของแท้ครับ อันนี้คือสนามคนเก่ง เก่งมากครับเก่งมากครับผมตามหลังให้ครับผม ผมปิดขบวนให้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆผมตามหลังให้ครับ ปิดท้ายขบวน แน่คนเก่งของแท้นะครับของแท้ ครับผมทุกสนามนะครับทุกสนามเลยพี่โอ้โห เก่งมากเลยหลาย อ่ะ ลงไป จุดกลับตัว จุดกลับตัวห้ากิโลเมตร ขอบคุณมากนะครับ เราก็จะถึง จุดกลับตัวแล้วก็ มาแล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทางถึงแน่นอนครับสิบกิโลเมตร ถึงแน่นอน นะครับเราก็จะจุด checkpoint นะครับมากับ คุณหมอนะครับจากโรงพยาบาลค่ายนะครับพบุดรนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ จุดกลับตัว นะครับจุดกลับตัวนะครับห้ากิโลเมตรตรงนี้ แต่ขออนุญาตเข้าป่านิดหนึ่งนะครับประจำกันเลยนี่นะครับ ทุกสนามเลยเจอกันนะครับขอบคุณมากครับผม เหลือจะคนครับผู้เดียวบ่ครับ ผู้เดียวบ่ ครับพี่ครับคนสุดท้ายนะครับมินิมาราธอน แล้วผมจะรอนะครับ พวกเราแนวหลังก็จะเคาะไปเรื่อยๆนะครับ เคาะ ป๊อกป๊อกไปเรื่อยๆ ก็กลับตัวมาแล้วล่ะครับห้ากิโลเมตร สุดท้าย นะครับ พวกเราสามสี่คนก็เป็นแนวหลังนะครับ ผมปิดท้ายขบวนให้ เพื่อนๆนะครับไป ก็เพื่อน สามสี่ห้าคนสุดท้ายนะครับกลุ่มของเรา นะครับ ก็มาถึงห้องพักรายวันนะครับตรงนี้ นะฮะ นะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ พวกเราก็จะมีคุณหมอมาด้วยนะครับก็จะคอยมีสเปรย์ พยาบาลให้เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณคุณหมอจากโรงพยาบาลค่ายอุดร มากๆนะครับ น่ารักมากเลยพวกเรา นักวิ่งไม่ทิ้งกันนะครับ ครับ ก็รอเพื่อนคนสุดท้ายอยู่นะครับต้องตามหลังเรามานะครับจากขอนแก่นนะครับ เพื่อนนักวิ่งคนสุดท้ายของเราจากขอนแก่น นะครับ เราจะไปด้วยกันนะครับมามา เราวิ่งไปด้วยกันนะ ไปไป ก็จะมีรถพยาบาลตามหลังเรานะครับ ปิดท้ายขบวน ครับผมนี้ เพื่อนก็ไปแล้วไปครับไป ขอบคุณนะครับ รถ คุ้มครอง นะครับรถพยาบาล แอมบูเลนซ์นะครับ คอยติดตามเราอยู่นะครับ เห็นว่า เศร้าๆจังซี่ก็แล่นก็เหี่ยเปียกเลยนะครับ เสื้อเนี่ยเปียกเลยครับเหี่ยแตกเลยนะ นะครับ ฝนตกครึ้มๆทีว่าบนบ่ฮ้อนนะครับ แล่นไปนี่เสื้อนี่เปียกหมดเลยครับเหี่ยออก นะครับบ่แม่นว่าฮ้อน ถ้าเฮาแล่นนี่มันสิ ร่างกายเฮาสิ ขับเหงื่อออกมานะครับ แต่ว่าคันถ้าผู้ใดซ้อมได้อีหลีนี่สิบ่มีเหงื่อ นะครับสิบ่มีเหงื่อออก อันนี้ผมเหงื่อเต็มเลยครับ เต็มเหงื่อเต็มหัวโลนเลย นะครับ อ่ะ สุขภาพเข้าไป สุขภาพสุขภาพนะครับเนาะไป ก็เป็นเพื่อนไปเพื่อนนักวิ่งการไฟฟ้าขอนแก่นนะครับ นะครับเกษียณแล้วสามปี ก็เป็นเพื่อนนักวิ่งนะครับ มาแล้วครับเพื่อนเรามาแล้วครับ ผมวันนี้มั่วขึ้นมา มาถามงูครับวัน ผมทดสอบกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศลู่วิ่งตอนเช้าๆนะครับ เก็บภาพมาฝาก จะมี ไอหมอกไอน้ำนะครับ ไอหมอกไอน้ำ นะครับเป็นลู่วิ่งนะครับ นะฮะ เพื่อนเราก็จะตามมานะครับตามมา เรื่อยๆนะครับ เพื่อนเรา เพื่อนจากขอนแก่นนะครับอดีตการไฟฟ้า เกษียณแล้วสามปีนะครับ ไปครับไปน้องก็ ไปด้วยกันออกสตาร์ทด้วยกันนะครับมาด้วยกัน ไป ไปเรื่อยๆครับพวกเราน้ำใจงามครับเพื่อนนักวิ่งวิ่งมารับ เข้าเส้นชัยแล้วล่ะนะครับขึ้นมาหาผมนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเพื่อนนักวิ่งไม่ทิ้งกันนะครับ โอเคครับผม นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับร้อยกว่า ประมาณ ห้าสิบเมตร สามสิบเมตรนะครับจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ นะครับ อ่าฮะ นะครับผม เพื่อนเรานะครับตามหลังมานะครับ นะครับตามนะ กลุ่มของผมครับกลุ่มของผมนะครับมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผม ไปไปไป เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ โอเค เส้นชัย เส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
น้องแอนคนสวยผมนักวิ่งคนสุดท้ายของเรา
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผม
ผู้พี่ให้
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับ
มาแล้วมาแล้ว เส้นชัยมาแล้วครับมาแล้ว
เดี๋ยว
อ่า
พ่อเบาเสียงลงก่อนนิดนึงนะครับผม
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับถึงแล้ว เส้นชัยเราถึงแล้วครับผม โอเคครับ โอเค นะ เส้นชัยถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วเส้นชัยของผมนะครับ มาแล้วครับมาแล้วเส้นชัยแล้ว